ที่เรามี การ เปิดกฎอัยการศึกนะฮะก็ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่เราจะมีผลกระทบบ้างนะครับเนื่องมาจากช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าสู่ช่วงโลของเราพอดีนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปกติในช่วงโลเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่พวกเราที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะออกไปทำตลาดนะพอการออกไปทำตลาดก็ก็ไป present ว่าเชียงใหม่เรามีอะไรแต่ตราบใดเนี่ย เรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือหรือปัญหาการเมืองสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะคือสำหรับนักท่องเที่ยวที่ที่มาเที่ยวในบ้านเราเนี่ยมีสองส่วนส่วนหนึ่งจะมาแล้วมาอีกมาไม่รู้กี่ครั้งเขาก็ยังมาอีกนะครับพวกนี้จะไม่มีปัญหาและพวกนี้เองจะเป็นกลุ่มที่สื่อออกไปว่ายกตัวอย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยู่ในเชียงใหม่นะครับมี long stay ญี่ปุ่นเนี่ยสามพันกว่าคนเกาหลีประมาณพันกว่าคนอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยร่วมรวมกันร่วมสองสามหมื่นคนนะครับณตอนนี้เนี่ยผู้ที่อยู่เป็น long stay เขาจะสื่อออกไปเอ้ยเชียงใหม่เนี่ยไม่มีปัญหายังน่าอยู่ยังอะไรเหมือนเดิมนะฮะพวกนี้จริงๆณปัจจุบันเขายังสื่อออกไปว่ามาเที่ยวได้ตอนนี้มันไม่มีปัญหาแต่มันก็เป็นปัญหาของการเมืองของบ้านเราซึ่งซึ่งเราเป็นมานานหลายปีแล้วนะฮะแต่ปัญหาที่สำคัญยิ่งก็คือเราประกาศเคอร์ฟิวไอ้ตัวนี้ผมผมเคยกราบเรียนท่านครั้งหนึ่งมีอยู่อย่างเดียวนะเพราะว่าการประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยมันทำให้มันเหมือนกับไฟแดงใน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 ภาคการท่องเที่ยวนะฮะถ้ายิ่งเรายกเลิกได้ไวซึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวโดยรวมเขาเข้าใจอยู่แล้วในในภาวะการรักษาความสงบบางครั้งมันต้องใช้อะไรเงี้ยแต่ยังไงเราก็ขออนุญาตกราบเรียนว่ายิ่งสั้นเท่าไหร่ที่ผมดีใจนะวันนี้ที่ที่ท่านได้บอกว่าเราจะยกเลิกให้เร็วที่สุดแล้วก็อย่างที่ท่านก็พูดก็ถูกต้องว่านักท่องเที่ยวสำหรับการท่องเที่ยวของเชียงใหม่เองเนี่ยเราฟื้นตัวได้เร็วมากนะครับถ้าเหตุการณ์อะไรกลับไปได้เร็วแล้วก็เรามีความมั่นคงปลอดภัยไม่ว่าปัญหาต่างๆลดลงอะไรพวกนี้เราเอามาเป็นจุดขายเราอยู่แล้วนะครับขอให้ท่านแบบจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตกราบเรียนเป็นห่วงอย่างเดียวเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวนะครับคือถ้าเรื่องนี้เหล่านี้พอถ้าประกาศยกเลิกเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่จะกลับคืนอย่างอย่างรวดเร็วอย่างที่ที่ท่านทราบกันอยู่แล้วก็จริงๆแล้วภาคท่องเที่ยวเรามีเป้านะฮะว่าในปีห้าแปดเราจะตั้งเป้าไว้แปดหมื่นล้าน แต่จริงๆถ้าก็ก็ก็เราก็ทราบกันดีปัญหาการเมืองถ้าเรา เจอทางตันหรือมีปัญหาหนักเนี่ยณวันนี้เราอาจจะหยุดมันอาจจะมีการหยุดบ้างเพื่อที่ก้าวต่อไปที่ให้มันมั่นคงและและและแน่นอนหรือยั่งยืนกว่าเนี่ยก็พวกเราก็ยินดีนะครับผมเองเนี่ยในนามของภาคท่องเที่ยวเอกชนเราเราก็เข้าใจนะฮะทางปัญหาบ้านเมืองซึ่งเราเป็นเอกชนเราเราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่ขอให้ ทำให้มันเรียบร้อยสงบโดยเร็วเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยก็จะทำกิจกรรมในด้านธุรกิจได้ได้ราบรื่นนะฮะได้สงบครับขออนุญาตกราบเรียนตามนี้ครับ
ครับต้องขอบคุณนะครับท่านประธาน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ผมว่าเป็นข้อมูลที่พวกเราก็ได้รับจากท่าน แล้วก็ทุกส่วนก็ได้ให้ความคิดเห็น ความคิดเห็นตรงนี้คงไม่
ช่วยเปิดให้
ไม่ไม่ปล่อยทิ้งแน่นอนนะครับว่าผู้บัญชาทุกระดับ
บริษัทต่างๆที่ให้ ช่วยเปิด
ได้มองถึงความสำคัญตรงนี้อยู่แล้วแครับอย่างที่ว่าไว้ก็พยายามที่จะให้เร็วที่สุดนะครับก็นี้ก็ยังมีเวลาที่ที่เอ๊ะข้างบนก็จะมองว่าที่ไหนที่นิ่งที่สุดก็อาจจะเป็นจังหวัดจังหวัดไปครับต้องต้องรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ทำให้เขารู้ระบบ